สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับภาพที่นำมาเล่าในคลิปนี้ ก็จะเป็นภาพที่บริเวณซุ้มประตูพระฤาษีนะครับ โดยเรื่องราวก็ยังอยู่ในสมุดไทยเล่มที่ 6 ในบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวที่พูดถึงผลงานชิ้นสำคัญระดับตำนานของทศกัณฐ์ แล้วก็เป็นตอนที่ทำให้ทศกัณฐ์ ได้ผู้หญิงที่สวยที่สุดในระดับที่นางฟ้าทุกชั้นฟ้ายังหาใครมาเทียบเทียมไม่ได้ อย่างนางมณโฑ มาเป็นมเหสี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญท่านรับชมได้ ณ บัดนี้ ความเดิมตอนที่แล้ว เมื่อเหล่าเทวดาต่างสำแดงฤทธิ์ยกเขาไกรลาสที่เอียงอยู่กันทั่วทั่ว ก็ไม่มีใครสามารถขยับเขยื้อนเขาไกรลาสได้ จนหมดเรี่ยวหมดแรงกันไปตามๆกัน ในที่สุดพระอิศวรก็จึงนึกถึงทศกัณฐ์ นิ่งนึกตรึกถวิลจินดา ว่าลูกลัสเตียนกุมพัน 10 เศียร10 พัก20 กร กำลังฤทธิรอนแข็งขัน มีนามชื่อว่าทศกัณฐ์ เห็นมันจะยกได้ด้วยศักดา ก็จึงมีบัญชาให้จิตุบท ไปเรียกทศกัณฐ์ให้มาเฝ้าในทันที เมื่อทศกัณฐ์เข้ามาเฝ้าพระอิศวร พระอิศวรก็ขอให้ทศกัณฐ์ช่วยยกเขาไกรลาสให้ วิรุฬหกมันทำให้เขาทรุด เทวายกฉุดหาขึ้นไม่ จึงหาเองผู้ฤทธิไกร หวังจะให้ช่วยยกคีรี ทศกัณฐ์ก็รับสนองคำบัญชา ทูลว่าถึงแม้ต้องแลกด้วยชีวิตก็จะขออาสา ว่าแล้วก็ถวายบังคมลาออกไปเนรมิตกาย ใหญ่เท่าบรมพรหมมาร ตระหง่านเงื้อมพระเมรุคีรีศรี ตีนเหยียบศิลาปฐพี อสุรีเข้าแบกยืนยัน 20 กรกุมเหลี่ยมเขา เท้าถีบด้วยกำลังแข็งขัน ลั่นเลื่อนสะเทือนหิมวัน เขานั้นก็ตรงคืนมา เมื่อเหล่าเทวดาฤาษีพญานาค เห็นฤทธิ์ของทศกัณฐ์ต่างก็พากันตกใจ หันหน้าเข้าปรับทุกข์กันว่า เห็นทีต่อไปพวกเราคงจะต้องเป็นขี้ข้ายักษ์กันหมดแน่ เมื่อนั้น ฝูงเทพเทวันถ้วนหน้า เห็นฤทธิ์ทศกัณฐ์อสุรา ตกใจประหม่าขวัญบิน โอ้ว่าชาวเราครั้งนี้ จะเป็นข้ายักษ์สีเสียสิ้น ทั้งภาสิทธิวิทยานาคิน ผินหน้าเข้าปรับทุกข์กัน ฝ่ายทศกัณฐ์เมื่อทำภารกิจสำเร็จก็อารมณ์ดี เข้ามาเฝ้าถวายบังคมพระอิศวร และด้วยความอหังการในฤทธิเดชของตัวเอง ไม่เจียมตัวว่าเป็นยักษ์ ก็เลยขอพระอุมามเหสีของพระอิศวรเป็นรางวัลซะเลย อหังกาอิ่มเอิบกำเริบฤทธิ์ ไม่คิดถึงศักดิ์ยักษ์ศรี โลภล้นเป็นพ้นพันทวี อสุรีทูลเจ้าโลกา ตัวข้าเป็นเจ้าแก่หมู่ยักษ์ ไม่มีอัครเลศเสน่หา จะขอประทานพระอุมา ผ่านฟ้าจงได้ปราณี เมื่อพระอิศวรได้ฟังคำขอของทศกัณฐ์ก็คิดในใจว่า หน่อยเจ้าหมอนี่ มันมักใหญ่ใฝ่สูง คิดจะขอพระแม่ไปเป็นเมียเชียวหรือ แต่ก็ได้รับปากเอาไว้แล้ว ว่าขออะไรจะให้ ก็จำเป็นต้องทำตามคำพูด แต่ก็คงไม่เป็นไร ถึงจะพาไปสุดท้ายก็ต้องเอามาคืนอยู่ดี คิดแล้วมีเทวบรรหาร องค์การตรัสตอบยักษ์ศรี ซึ่งเองปรารถนานางเทวี กูนี้ไม่ขัดกุมพัน แต่เมื่อทศกัณฐ์สัมผัสกายของพระนางอุมาแล้ว ก็ร้อนเหมือนถูกไฟลวก จึงช้อนที่เท้าของนางแล้วก็ทูลหัวเหาะไป จะอุ้มองค์เทพมารดอนให้เร่าร้อนกายาดังเพลิงไหม้ จึงช้อนพระบาทนางอรไทย ทูลเสียรเหาะไปด้วยฤทธี เมื่อเหล่าเทวดาเห็นพระอิศวรประทานนางอุมาให้แก่ทศกัณฐ์ก็ตระหนกตกใจกันทั่วหน้า รีบไปเฝ้าพระนารายณ์ที่เกษียรสมุทร ครั้นถึงจึงทูลเบื้องบาท ว่าพระจอมไกรลาชคีรีศรี ประทานพระอุมาเทวี ให้ไอ้อัปรีทศกัณฐ์ เทวดาก็เล่าเรื่องให้พระนารายณ์ฟังว่าพระอิศวรประทานนางอุมาให้ทศกัณฐ์ไปแล้ว เหล่าเทพเทวดาทั้งหลายก็เดือดเนื้อร้อนใจ โศกเศร้ากันไปทั่วทั้งสูงสวรรค์ ขอให้พระนารายณ์ไปช่วยด้วย พระนารายณ์ก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็จะเอามาคืนที่เขาไกรลาสเอง ว่าแล้วก็สำแดงฤทธิ์เหาะออกจากเกษียรสมุทร ด้วยเดชพระเวทอันเชี่ยวชาญ ก็บันดาลกลายเป็นยักษ์ศรี รูปนั้นแก่เท่าอัปรี ทำทีดังหนึ่งพาลา พอเหาะมาถึงใกล้ทางเข้ากรุงลงกา ก็ลงไปยังชายป่า คิดอุบายแปลงกายเป็นยักษ์แก่ จับจอบขุดดินยืนปลูกต้นไม้อยู่ แต่เอายอดลงดินเอารากขึ้นข้างบน จับจอบขุดปัฐพีดล ยืนปลูกซึ่งต้นพฤกษา เอายอดลงพื้นพสุธา กลับรากขึ้นมาอัมพร เสร็จแล้วก็แกล้งรดน้ำพรวนดิน ทำท่าเป็นชื่นชมยินดี รอให้ทศกัณฐ์ผ่านมา เมื่อนั้น ทศเศียรสุริวงศ์ยักษ์ศรี พาพระอุมาเทวี จรลีมาตามมรคา เมื่อทศกัณฐ์พาพระนางอุมาเหาะผ่านมา เห็นยักษ์ปลูกต้นไม้อยู่ ไม่รู้ว่าเป็นพระนารายณ์แปลงมา ก็จึงเข้าไปถาม ว่าตาเฒ่านี้โง่จริง ใครปลูกต้นไม้เอาปลายลงกัน มันผิดปกติ แล้วมันจะเป็นผลได้ยังไง ใครห่อนปลูกไม้เอาปลายลง เราดูเร่งพะวงสงสัย ผิดเพศในพื้นภพไตร จะเป็นผลที่ไหนดังนี้ พระนารายณ์แปลงก็ยิ้มแล้วก็ตอบว่า ท่านนั่นแหละที่โง่ กลับมาติเตียนเรา ตัวเองกลับไม่รู้สึกตัว พอทศกัณฐ์ได้ฟังก็สงสัย แล้วก็ถามไปว่า เราโง่ตรงไหนให้บอกมา พระนารายณ์ก็ยิ้มแล้วก็บอกว่า ท่านยังไม่รู้ตัวอีก ถ้าเช่นนั้นเราก็จะบอกให้อบุญ ผู้หญิงที่ดีนั้นมีอยู่ไม่พอใจ กลับมาเอาหญิงไม่ดีมา ดูลักษณะเหมือนพระกาฬ จะผ่านโคตรวงยักษ์หมดทั้งกรุงลงกา หลับหูหลับตาเอามาไม่รู้ว่าไหนดีชั่ว ทศกัณฐ์เมื่อได้ฟังก็ชักไม่แน่ใจเหมือนกันว่า จะจริงอย่างที่ว่าไหม เพราะร่างกายของนางร้อนอย่างกับไฟไหม้ ก็เลยถามไว้ว่าแล้วผู้หญิงคนไหนที่ท่านว่าดี ช่วยบอกหน่อย จะได้เอากลับไปเปลี่ยน พระนารายณ์แปลงก็จึงตอบว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อนางมณโฑ งามล้ำกว่านางใดในสวงสวรรค์ ผิวพรรณผ่องเหมือนดวงจันทร์ สวยงามไปหมดทุกสิ่ง พอทศกัณฐ์ได้ฟังก็ดีใจ รีบนำนางอุมากลับไปยังเขาไกรลาสทันที ครั้นถึงจึงวางนางลง ทูลองค์พระอิศวรนาถา อันซึ่งสมเด็จพระอุมา ตัวข้าจะคืนถวายไว้ ขอประทานมณโฑเทวี ไปเป็นที่ร่วมพิสมัย พระองค์ผู้ทรงภพไตร จงได้โปรดข้าบทมาร เมื่อไปถึงจึงถวายนางอุมาคืน และขอประทานนางมณโฑแทน พระอิศวรก็บอกว่า อันพระอุมานี้จัดว่าเป็นมารดาของเหล่าเทพ ไม่คู่ควรกับยักษ์ ซึ่งถ้าจะขอนางมณโฑนั้น ก็จะให้ตามที่ประสงค์ ตรัสแล้วมีเทวโองการ เรียกมณโฑเยาวมานมาให้ เองจงพานางลงไป เลี้ยงไว้เป็นศรีลงกา เมื่อทศกัณฐ์ได้เห็นนางมณโฑก็เกิดความรัก หลงใหลในความงามของนางมณโฑ ก็รีบถวายบังคมลาพระอิศวรแล้วก็อุ้มนางมณโฑเหาะกลับไป เมื่อนั้น ทศเศียรสุริยวงศ์ยักษา เห็นโฉมมณโฑกัลยา นางในฟากฟ้าไม่เทียมทัน งามทรงงามองค์งามอ่อน งามงอนเป็นที่เฉลิมขวัญ งามพักลัคนาวิลาวัณย์ สารพันพริ้งพร้อมทั้งอินทรีย์ แสนพิศวาสจะขาดจิต ยิ่งพิษติดเนตรยักษ์สี ถวายบังคมลาพระสุรี ก็อุ้มองค์เทวีเหาะไป ครับสำหรับในตอนต่อไปความรักของทศกัณฐ์จะต้องพบกับอุปสรรค และจากความอหังการที่เพิ่งแสดงศักดาออกไปจนเหล่าเทพฤาษีและผู้มีฤทธิ์ทั้งหลายต่างหวาดเกรง แต่ในตอนหน้าทศกัณฐ์ก็จะถูกดับความอหังการลงไปอย่างรวดเร็ว เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ช่วงเกร็ดท้ายคลิป สำหรับภาพเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เขาไกรลาสนี้ ท่านศิลปินผู้วาดก็ได้ถ่ายทอดบรรยากาศของสัตว์ป่าหิมพานต์ รอบบริเวณเขาไกรลาสไว้ด้วย ผมจึงนำภาพของสัตว์ในจินตนาการเหล่านี้ มาให้ท่านผู้ชม ได้รับชมความสวยงามด้วยกันนะครับ แต่ก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนิดนึงว่า บางภาพนี้ก็จะไม่ค่อยมั่นใจว่าเป็นตัวอะไรกันแน่นะครับ คงต้องขอให้ท่านผู้รู้ช่วยแนะนำให้ด้วยนะครับ ภาพแรกนี้น่าจะเป็นคชสีห์นะครับ เหมือนที่ตั้งอยู่ที่หน้ากระทรวงกลาโหม มีหัวเป็นช้างร่างเป็นราชสีห์ ที่ใช้คำว่าน่าจะเป็นคชสีห์เพราะว่า จะมีสัตว์หิมพานต์อีกชนิดหนึ่งที่คล้ายกันก็คือทักทอ ซึ่งมีร่างเป็นสิงห์หัวเป็นช้างเหมือนกัน แต่ทักทอจะแตกต่างกันตรงที่มีเครา ทำให้อาจจะเกิดความสับสนกันได้ง่าย แต่ภาพนี้ไม่เห็นมีเครา ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคชสีห์นะครับ ส่วนภาพนี้ ตัวเป็นนกหัวเป็นคน ชื่อว่าอรหันต์ ไม่มีตอเต่ากรันนะครับ สะกดคนละอย่างกับพระอรหันต์ ส่วนภาพนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ คือลักษณะคล้ายสีหนาคา คือตัวเป็นสิงห์มีเกล็ดทั่วตัว หัวและหางเป็นนาค แต่นี้หางจะดูไม่เหมือนหางนาค เลยไม่ค่อยแน่ใจว่าอาจจะเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่ง ถ้าท่านผู้ชมท่านใดทราบก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับ ถัดมานี่ก็คือเหรา ตัวเป็นนาคแต่มีสี่ขา อันนี้บางทีเราจะเห็นได้ตามบันไดโบสถ์ ตามวัดบางแห่ง ซึ่งถ้าดูเผินๆก็จะคิดว่าเป็นนาค แต่พอดูใกล้ๆบางทีเราจะเห็นมีขาด้วย ก็จะเป็นเหราเนี่ยแหละครับ ภาพถัดมานี้ก็จะเห็นกันบ่อยก็คือกินรี ส่วนอันนี้ก็จะคล้ายๆกันแต่ไม่มีปีก ท่อนล่างเป็นสิงห์หรือกวาง เรียกเทพนรสี ตัวเมียก็จะเรียกอัปสรสี ส่วนภาพสุดท้ายก็เป็นราชสีห์ชนิดหนึ่งที่มีสีเหลืองอ่อน คือบัณฑุราชสีห์ บัณฑุนี่ตามพจนานุกรม ก็จะแปลว่าขาวเหลือง เหลืองอ่อน หรือสีซีดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ และขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ